ยินดีต้อนรับสู่ซิมสุลาลัย โรงงานที่ผสานพลังแห่งธรรมชาติเข้ากับมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ทันสมัย และมีแนวคิดว่าคุณภาพที่ดีต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบ เราคัดสรรมูลไก่คุณภาพดีและเปลือกไข่ที่อุดมด้วยแคลเซียมนำเข้าสู่กระบวนการผลิต เพื่อเป็นสารตั้งต้นของปุ๋ยที่สมบูรณ์ที่สุด หัวใจสำคัญของซิมสุลาลัย คือจุลินทรีย์สายพันธุ์แกร่งที่เราเพาะเลี้ยงเอง เราใช้วิธีการฉีดพ่นจุลินทรีย์เข้มข้นสูง ลงไปที่กองปุ๋ยโดยตรง ซึ่งจะช่วยดับกลิ่นรบกวนได้อย่างดี และยังช่วยย่อยสลายวัตถุดิบปลดปล่อยธาตุอาหารที่พืชต้องการออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อผ่านการหมักและการกลับกรองจนได้ที่ ปุ๋ยจะถูกนำมาตาก ลดความชื้นด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และผ่านเครื่องคัดแยกสิ่งเจือปน เพื่อให้ได้เนื้อปุ๋ยที่ละเอียดพร้อมสำหรับการขึ้นรูปที่หออบปุ๋ยขนาดใหญ่ ที่นี่ปุ๋ยทุกเม็ดจะถูกอัดแน่นด้วยสารอาหาร ผ่านความร้อนจนได้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดที่แกร่ง แห้งและใช้งานง่าย ส่งต่อไปที่ระบบบรรจุภัณฑ์ที่เชื่อมต่อตรงสู่รถขนส่ง รวดเร็วแม่นยำและลดความเสียหาย ช่วยลดการใช้แรงงานคน และมั่นใจได้ว่าสินค้าจะถึงมือเกษตรกรในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด โรงงานซิมสุลาลัย การันตีด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ และรางวัลอุตสาหกรรมสีเขียว บริษัทซิมสุลาลัยจำกัด มุ่งมั่นผลิตปุ๋ยดี คืนชีวิตให้ดิน เพื่อผลผลิตที่ยั่งยืนของเกษตรกรไทย